นี่นะคะไปก็จะมาเล่น
I messed everything up so bad.
มายากลกันค่ะ นี่มายากลของแพรนะคะ คือมายากลเอ้ย
The fight.
มายากล ถ้วยสามใบนั่นเอง
They told me it was the only way I could get my shot at the title.
ค่ะ อันนี้ค่ะถ้วยสามใบ นาย
I laid down.
นะคะมายากลถ้วยสาม ใบ
I let him beat me.
เราจะมาลองเล่นกันเลยค่ะ มาเลย
ใช่ใช่
ก็เป็นเพราะว่าต้อมเนี่ย
มีมาเล่น
เป็นคนแบบไปคุยกับเขาประมาณว่าเฮ้ยพี่บุปผาจริงมัน
มาเล่นกันเลยค่ะ มาเอ้ย มาแสดงให้ทุกคนดูเลยค่ะ มาแสดงให้เพื่อนๆดูเลย
เอาซาเล้งนี่นะ
อืม เลย
ฉันชอบดูคุณเดิน
ยังไง ข้างในนี้นะคะก็จะมีลูกบอลสามลูกเดี๋ยวจะเสียให้ดูนะ
ก็เวอร์ไป
ว้าย เป็นรอยเลยค่ะ นี่นะ
สี่รุ่น คือรุ่นพื้นฐาน
นี่เอ้ย
รุ่นเล็กรุ่นกลางและรุ่นโต
สามลูกนะสามลูกเอ้ย
สามารถพัฒนาเป็นนักกีฬาของบ้านทองหยอด
ลูกเรียงแล้วนะ ลูก
แข่งขันระดับประเทศและนานาชาติ
สามลูกแล้วนะเรียงแล้วนะคะ
เราให้เขาทำตาม
ต่อไปค่ะ
โมเดลที่เราทำกับน้องเมย์เลยค่ะ
ก็
ถ้าในระดับระดับเดียวกันในในระดับนานาชาติเนี่ย
มาเรียงค่ะจึ๊บ ขึ้นไปข้างบนเลย
เราก็คือเบอร์หนึ่ง
โอ้โหมันขึ้น
ถ้าเราเป็นเบอร์หนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเรามีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ขึ้นไปไหม นี่ อืม ทำยังไงขึ้นไป
อนาคตเราก็ เป็นเบอร์หนึ่งได้เหมือนกันก็เช่นเดียวกับน้องเมย์ที่ได้แชมป์เยาวชนโลกมาตั้งแต่สมัยเด็กๆพอปัจจุบันนี้
ลงมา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  ลงมา โอเค โอ้ย อ่ะเรียบร้อยก็
มาได้แชมป์โลกก็คือนั่นแหละค่ะมันเป็นเป็น
ก็ค่ะ
step เดียวกันที่ทำ ประมาณนี้ค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะตั้งแต่ลูกแรกนะ
น้องจิวภัทรสุดาชัยวันชาวจังหวัดลำปางคว้าแชมป์เยาวชนเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน
บอกก่อนว่า เออมันไม่มีอันไหนรั่วนะ
สิบห้า ปีมาแล้ว สองปีติดต่อกันครับ
ดูนะ ดูนะคะ อันนี้ด้วยนะคะโอ๊ย
น้องจิวมาอยู่กับบ้านทองหยอดตั้งแต่อายุแปดปี
อันนี้ด้วยนะคะ
กินนอนกับเพื่อนๆที่นี่หรือที่เรียกว่าเด็กนอนคอร์ด
เริ่มกันเลย
ทางรัชนกอินทนนท์ภัทรสุดาชัยวันและนักกีฬาคนอื่นๆที่ได้แข่งขันระดับนานาชาติต้องซ้อมเกือบทุกวันครับ
โอ๊ย เออ
วันละเจ็ดชั่วโมง
ถูกแล้วแหละ มันต้อง
น้องจิวหวังจะตามรอยความสำเร็จของพี่เมย์
ตอนแรกอะเราเอามาวางตรงนี้ถูกแล้ว ถูกแล้วเราตกใจที่นั่นมันมาจากไหน
ในรายการต่อไปก็จะมี
ก็อันนี้ตอนแรกแล้วก็
รายการเยาวชนโลกค่ะก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็
ฟุบฟุบ
อยากได้รางวัลมาค่ะ ก็อยากจะเป็นเหมือนพี่เมย์ค่ะ
ไม่ได้ทะลุนะไม่ได้ทะลุเลย
แล้วก็มีแรงผลักดันค่ะแล้วก็ให้
ดูมือไม่ไปมือไม่ไปดูไม่ได้ทะลุนะ
เราตั้งใจซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะมาเลยตั้งตรงนี้ค่ะ
ขณะที่รัชนกอินทนนท์วันนี้ซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย
เลือดสองลูกแล้วลูกที่สามอยู่ตรงนี้แล้ว
ก่อนออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองเช้าวันพรุ่งนี้
มาเลยค่ะ
เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไปแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน ซึ่งจะเริ่มแข่งขันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ตั้งค่ะ ฟุบฟุบ
แต่หากรัชนกในวัยยี่สิบเอ็ดปีป้องกันแชมป์ได้เธอก็จะได้ครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกต่อไป
ตึ๊บตึ๊บ ฟุบ ง่ายง่าย
คิดว่าทุกอย่างก็คงเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าหนูก็เคยผ่านจุดตรงที่ว่าหนูเคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วแล้วก็
ใครจะเป็นนักมายากล ระดับโลก อึ้งยาสอันนี้ป๊าป๊า
เราคิดคิดที่จะกดดันตัวเองโดยการแบบเวลาไปหลังจากได้แชมป์โลกไปแข่งก็หวัง
มาค่ะเหลือลูกเดียวแล้วนะ ไว้
ไปไหนกันแฟนมึงตัวรับ
หวังลึกๆว่าจะเป็นแชมป์ ทุกรายการอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราตีไม่เป็นธรรมชาติค่ะแต่พอหลังจากนี้พอเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนั้นมาก็คิดว่า
อ่ะเราลองทำ
เราก็ควรทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็พอค่ะแล้วก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
เย่ออกมาสามลูกแล้วนะฮะ สามลูกแล้วนะคะ
โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดสร้างรัชนกอินทนนท์เป็นทั้งมือหนึ่งของโลก
โยโฮ
และแชมป์โลกอายุน้อยที่สุด
โอ้โหโห
ด้วยวัยเพียงสิบแปด ปีเมื่อสาม
โห
ปีที่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะ
และเตรียมเดินหน้าสู่การแข่งขันโอลิมปิก ขณะเดียวกันบ้านทองหยอดก็กำลังสร้างผลผลิตใหม่เพื่อที่วันหนึ่งพวกเขาเหล่านี้จะกลายเป็นนักกีฬาฮีโร่ของประเทศไทยต่อไปครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เพลมาเฉลยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะค่ะ
ณัฐวัฒน์อินทวิธานข่าวสามมิติรายงาน
แล้วเพอยากบอกอะไรด้วยนะคะว่า
ยอดผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวที่เอกวาดอร์เพิ่มขึ้นเป็นหกร้อยสี่สิบหกคนแล้วครับ
ถ้าทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมไปบอกเพื่อนๆนะ
ติดตามพร้อมเพลงข่าวอื่นรอบวันครับ
ว่าคลิปนี้สนุกมากเลยอะไรแบบนี้นะคะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุข
แล้วให้เพื่อนๆ ขอให้ทุกคนนะคะ ทำให้
หัวหน้าสำนักงานพระราชเลขานุการในพระองค์
เต็มหนึ่งร้อยครั้งนะคะช่วยถึงหนึ่งร้อยครั้งให้ได้เลยนะเพราะว่าแม่แม่บอกว่าจะซื้อ
เชิญพวงมาลาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ป๊าป๊ากับแม่บอกว่าจะซื้อ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
กล้อง
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์
ถ่ายวิดีโอให้ค่ะ เพจจะได้ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วเย
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมี่โชติไปวางที่หน้าโกศศพนายบรรหารศิลปอาชาที่ศาลากวีนิรมิตวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานคร
สำหรับนี้บ๊ายบายค่ะเย้ บ๊ายบาย บายค่ะ บายค่ะเพื่อน
โฆษกประจำสำนักนาย